สวัสดีครับน้องฮัคอยู่ที่ไหนครับ อ๋อมีดูตัวอะไรเนี่ย สวัสดีครับก่อน
เหล็ก
ครับเพื่อนๆ ตัวอะไรนี่ น้องฮัคตัวอะไร น้องฮัคอันนี้ตัวอะไร เอ้ยกระต่าย โอ้ดูกระต่าย โอ้โหกระต่ายเพียบเลย น้อยน้อยน้อย อ๋อช้าง โห เพียบเลย เพียบเลยครับ โหมีไดโนเสาร์ด้วย โอ้โหมี Predator ด้วยนะเนี่ย
น้องฮัคน้องฮัคเห็นสไปเดอร์แมนไหมลูก
อ๋อ
น้องฮัคเห็นสไปเดอร์แมนไหมนู่นสไปเดอร์แมนอยู่นู่น ไง
มี Predator
อันนี้ของไทยแน่นอนดูจากหัวกะโหลก
ทำมาจากเหล็กนะครับ นี่ทำมาจากเหล็กนะครับเพื่อนๆ
คอย
โอ้ อันนี้มังกรตัวใหญ่ นี่มังกร นะเห็นมังกรยัง โอ้
เราไปทางนู้นสิ
มีสิงโต ฮะ ไม่ไปทางโน้นเหรอ ไม่เห็นตรงโน้นมันมีควายด้วย เออนี่เดอะฮัก ฮักสีแดง นี่น้องฮัคเหยียบตีน <laughs> โอ้โห กอดฮักเหรอ โอ้โห เออ แพนกล้องเร็ว โอ้นี่เสือสิงโต น้องฮัคนี่ตัวอะไร น้องฮัค น้องฮัค ไม่สนใจแล้วเฮ้ยงู นู่น เฮ้ยงู เอองู งูจริงด้วย อันนี้ป๊อกอายครับ อันนี้ป๊อกอาย อ๋อน้องฮัคจะเตะบอล นี่ ไหนเตะบอลยังไง โอ้นี่เอเลี่ยนเอเลี่ยน เอเลี่ยน น้องฮัคเนี่ยน้องฮัค แมนสไปเดอร์แมน โอ้ อันนี้ซูเปอร์แมนเวอร์ชั่น คนเหล็ก อันนี้แจ็คสเปโร่เวอร์ชั่นคนเหล็ก
จำได้ไหมว่ามันอยู่ในเรื่องอะไรนะคะจำได้ไหมหรือว่าอยู่ในเรื่องอะไร
อันนี้ Monster Inc. โห โอ้โห
โหแดดมากเลยค่ะโอ้โห
โห The Hulk ตัวใหญ่ อาจจะร้อนหน่อยนะครับท่านผู้ชม
ผู้ชมอ่ะไม่ร้อนหรอก
โอ้โห อันนี้เป็นไอรอนแมนรุ่นแรกครับ นี่กัปตันแล้วก็เดอะฮัก โอ้โห โห เดอะฮักตัวใหญ่น้องฮัค โอ้ มีทรานส์ฟอร์เมอร์ อันนี้อะไร ยีราฟเปล่า โอ้โห เดี๋ยวน้องฮัคเขาจะพาไปดูอะไรครับเพื่อนๆ ตัวอะไรน้องฮัค อ๋อช้าง น้องฮัคพามาดูลูกช้าง อ๋อมีม้าด้วยเหรอ
เหนื่อยมากเลย
ม้าบิน เพิ่งรู้ว่าข้างในมันมีตัวใหญ่
เออพอเพิ่งรู้ว่าข้างในตอนนั้นยังรู้
โอ้ดูครับ เหมือนเราอยู่ ไอพวกอียิปต์ที่มีรูปปั้นเรียงเรียง อ๋อมีม้าด้วย
อันนี้เครื่องบินหรือเปล่า
อ๋อเตอร์คอปเตอร์
อันนี้เครื่องบิน
น้องฮัคจะขึ้นแน่เลย โอ้โห
เฮ้ย
โอ้นี่มัน แอค ใน .a ครับ
ดูโลทาน มันชื่ออะไรวะ
วอลคราฟครับ
ไม่นั่นแหละชื่อตัวละครมันชื่ออะไร โอเค
อันนี้อะไร Pacific Rim ครับ
ฟ้ารู้สักตัวเลย
อันนี้ dragon ครับ dragon
แล้วก็ในเรื่องอะไร
Dragon House of Dragon ครับ
ไม่ใช่ How to Train Your Dragon น้อง้เห็นมังกรไหม
โอ ไหนมังกร โห
ไม่ใช่ ลูกนั้นไม่ใช่
อันนั้นเป็ด
โอ้ยน้อง
อ๋อ
เห็นมังกรแล้ว โอ้ยลูกกูเห็นไก่แล้วล่ะตอนเนี้ย
อ๋อเฉา อืม ฮักมาดูเฉา อืม
เด็ก
นู่นมังกรอยู่นู้นน้องฮัค นู่นมังกรอยู่ทางนู้น
ไปดูมังกรไปดูมังกร
ไปดูมังกรไป
ไปไหนครับไปทางไหนครับ
โอ้โหมีมังกรด้วยนะครับ มังกรด้วย อันนี้ชื่อว่าไซแลกนะครับ ไซแลก ไซแลกนะครับเพื่อนๆ อันนี้ตัวอะไรครับน้องฮัก ไม่ใช่เฉาครับมังกร
เฉาอะไรมังกร
น้องฮัคอยากขี่ครับเพื่อนๆ
ร้อนไหมน่ะลูกมันร้อนเนี่ยนะคะขี่ไม่ได้ มันเป็นเหล็กมันร้อนไม่เพียงระวังมดแดง เหยียบรังมดอีกอ่ะ